อันนั้นจะเป็นพ่อพันธุ์ครับพี่เปิดรับผสมอยู่ครับ พ่อพันธุ์ปอมของที่บ้านครับจอยวันนี้ก่อนเร็วจอยวันนี้ก่อนบอกจอยวันนี้ก่อนสวัสดีครับโอเคสวัสดีครับสวยๆเร็ว บอกจอยสวัสดีครับสวยๆสองมือสองมือสองมือโอเคสวัสดีครับ
ชื่อจอย
พี่จอยสวัสดีก่อนเร็วบอกจอย
โหวันนี้มีปอมไหมพี่
เชิญครับ วันนี้มีปอมมีลาบราดอร์ครับพี่มีคอกี้มีบูลลี่ครับมีเชียว่า
มีหลายตัวเลย
ใช่ครับ
โหตัวนี้น่ารักเลยนี่
ครับผมหัวเบ้อเร่อเลย เม่งเลยนั้นตัวเมียนั้นตัวผู้ อันนี้25,000พร้อมใบเหมือนกัน
สองมือหน้าพร้อมใบเนาะ
ใช่ใช่ใช่เดิม
สวยมากเลยโอ้ยแต่งหูแล้วด้วย
เรียบร้อยครับชุดนี้แต่งดูแล้ว วันนี้หมาจะน้อยหน่อยหมดเลยอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อของหมดเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้ตัวนี้
ตัวนี้ก็บูลลี่ นี่สอง
นี่ตุ๊กตาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่
เมื่อกี้โผล่มา
โอ้โหมีเจ็บมีเจ็บโอ้นอนนอนนอน
Ragdoll เลี้ยงและติดครับเป็นแมวตุ๊กตา
ติดคนไอ้ตัวนี้ติดคนอ้อยต้อยต้อยไอ้นี่ติดคนขนาดไหนนี่
มันไม่กัดไม่ข่วน เสียงเล็กๆเลี้ยงแล้วไม่รำคาญนะครับใช่ครับพันธุ์เขาครับนั่นนะครับ
ซื้อพันธุ์ซื้อ
อ๋อ
ตัวจะออกหูจะเป็นหูดำๆหูน้ำตาลนะ
อยู่ เรียกดอก
อืมครับ
ครับ
สีสัน
นั่นจะเป็นพันธุ์นั้นพันธุ์เดียวเป็นแมว
อันนี้
อ๋อ
ตุ๊กตาที่
ไซส์เล็ก
พามาเดินสัตว์เลี้ยงจตุจักรโซน ดีกันบ้างนะครับผมโซน SP โซนดีครับเดี๋ยวไปดูสัตว์เลี้ยงกัน คนเยอะมากอะโซนนี้ โซนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มี ร้านหมาร้านแมวพรีเมียม ทางร้านก็ไม่ให้ถ่ายนะ อืม โอ้ซอยนี้วันนี้คนเงียบ ไม่มีคน ตัวนี้น่ารัก อืม
ทำหน้าไม่พอใจ
หมาเหรอ นี่
ครับติดคนตะบอกนี่
อืม โอ้
แล้วแอร์ไงแอร์โอเค
โอเคน่ารักที่โอ้
เอาตะข่ายมันออก
สวยมากเลย
Ragdoll นะครับพี่
25 ครับบ้านเลยห้อง
ฟาร์มเดียวในจตุจักรนะครับ Ragdoll อย่างเดียวส่วนอันอื่นนี่เขาก็ฝากเลี้ยง
ขนาดเปิด25
ตัวใหญ่มากเลย
ครับผม
ขายแต่ Ragdoll นะครับ
ปีกว่าครับ
คือ
ตัวใหญ่
แล็กดอกคือชื่อพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับพันธุ์เขาครับนั่นนะครับตัวจะออกห
ซื้อพันธุ์ซื้ออยู่ เรียกดอกู
จะเป็นหูดำๆหูน้ำตาลนะครับ
อืมครับ
สีสัน
นั่นจะเป็นพันธุ์นั้นพันธุ์เดียวเป็นแมว
อันนี้
อ๋อ
ตุ๊กตาที่
ไซส์เล็ก เดือนกว่าเองไอ้นี่
ตัวนี้เดินฝ่า
ใช่ครับฉีดยาครบครับ2
อืม
เข็ม
อ๋อผมถามราคา
ต้องแล้วแต่ตัวครับ
อ๋อ
ป้ายราคาประมาณเท่าไหร่
35,000เนาะ
35,000พี่เช็คในเน็ตได้นะพี่ในเน็ตเป็นแสนแสนสองแสนสามครับ
อืม ครับผม อืม
เป็นตัวนี้ขี้อ้อนเหมาะเลี้ยงคอนโด
Ragdoll
เริ่มราคาเริ่มต้นใช่ไหม
Ragdoll แพงครับ แต่ใช่ครับเพราะว่าผมเพาะเอง
อืม
เพาะมันเองก็เลยถูก
สวยมากเลยตัวนี้ขนฟูมาก
พี่หาราคานี้ไม่ได้ครับที่อื่นผมยืนยัน
ครับ
มันเป็นแมวของประเทศอะไรคะ
ถ้าเป็นต้นกำเนิดเลยคือแคลิฟอร์เนีย
อืมตัวนี้สวย
แต่หลังๆนี่ก็หลายประเทศแล้ว
ตัวนี้ก็สวย
ฮะ
ครับ
สวยไหมตัวนี้
ตัวนี้ก็ใหญ่ใหญ่
เป็นฟาร์มปิดพี่รับประกัน
ใหญ่มาก
อืม ขนน่าจะนุ่มมากเลย
นุ่มมากครับนุ่มครับ
ตัวนุ่มลองจับดูก็ได้
ไว้ตัวนั้นทรงสวยเลยนี่
อันนั้นพ่อพันธุ์
ไอ้นั่น
พ่อพันธุ์
ตัวใหญ่ๆนะครับพ่อพันธุ์
สวยนะ ยอดนะไอ้นั่นนะ
ราคาเริ่ม
ตัวใหญ่สุดก็ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
กินอาหารเยอะไหมครับ
ไม่ครับพี่ก็ตามวัยเลย ไอ้ตัวเล็กก็กินนิดเดียว ก็เทเขาไว้อยู่ได้ทั้งวันนะครับเทนิดเดียว ส่วนใหญ่ให้กินอาหารเม็ด
แรกดออูซนซนซน
ลองดูได้พี่ แต่เล็กๆก็อาจจะมีเนื้อไก่ ไก่แห้งไก่อะไรเขากินบ้าง แต่พยายามอย่าให้กินอาหารคนครับเดี๋ยวมันจะติด
อ๋อครับ ตัวนี้สวย
อันนี้เลี้ยงง่าย Ragdoll เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายครับถ้ากินอาหารแมวเขาจะอยู่ได้ยาวไตเขาจะไม่พัง ถ้ากินอาหารคนไตจะพัง
ราคาเริ่มต้นนี่คือ35,000 เรามีมากกว่านี้ไหมสูง
ใช่ครับ ก็มี3-4 หมื่นนี่ครับ4-5 หมื่นอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นพ่อพันธุ์หรือพันธุ์ไอตัวที่ประกวด
ไอ้นี่ 300,000 บาทนะไอ้นี่
ตัวนี้เหรอ
ได้ก็เป็นแสนกัน
ครับ 300,000นะไอ้นี่
ตัวนี้300,000
ครับผม
ใช่ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
โอ้
300,000ซื้อไอ้ Ragdoll เหมือนกันสีสวยนะครับ
อันนี้นำเข้ามาโดยตรงพี่ เป็นฟาร์มปิดยืนรับประกันครับ
300,000 เป็นแมวนำเข้า
ใช่ครับ
แล้วก็มาเพาะในไทย
ใช่ครับแล้วก็มาเพาะถ้าเพาะก็อย่างลูกมันนะครับพี่
ครับ
เราขาย335,000ได้อะไรได้เพราะว่าเราเพาะเอง แต่ถ้านำเข้ามาพี่โดนเป็นแสนแน่นอนอย่างน้อยๆมี150,000 200,000นะครับ
ตัวนี้ประมาณกี่เดือนครับ
2 เดือนได้ครับ
2 เดือน
2 เดือน 3 เดือน
สวย
เราจะไม่เอาแมวที่ยังไม่ฉีดยามาร้าน
ครับ
จะต้องฉีดยาครบ2 เข็มก่อนครับเราถึงจะเอามา
สวยมากเลยแล็กดอก
สวยครับพี่โตขึ้นสวย
ตัวเล็กนะถ้าตัวใหญ่ไส้นี่นะครับถ้าตัวใหญ่ไส้นี่เลย
โอเคขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ติดตามในเพจเลยก็ได้ครับถ้าวันหน้าที่สนใจก็มารับ
ดูในเพจได้พี่
อันนี้ใช่ไหมชื่อ
น้องเข้าไป
ใช่ครับ
ใช่
ช่องทางการติดต่อ
และดอนะครับเจ้าเดียวในจตุจักรเลยพี่
โอเคครับผม
รับประกันว่ามีเจ้าเดียวครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เป็นแมวตุ๊กตาที่ไม่กัดไม่ข่วนเสียงเล็กๆน่ารักครับ
น่ารัก
แม่ตาสวยนะตาน้องเขาตาฟ้านะ
เลี้ยงและติดพี่
นี่โชว์ตัวแล้วตัวนี้
ตัวไอ้ตัวนั้นเสายิงๆให้มันสวยเลยไอ้นั่นนะที่เรียกแบบนั้น
ไอตัวนี้ก็ซื้อมาจากต่างประเทศหลายตังค์นะครับ
ตาสวยนะโหดนะหน้านะ
ตัวนี้เลี้ยงเองครับ
หน้าโหด
ทำฉาย
แต่ใจไม่โหด
อ้วนตึบ
สวยฟูเลย
น่ารักมาก
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
โซน ASP เนาะ ASP 9ครับร้านแล็กดอ เงียบๆเหงาๆนะครับโซนนี้ แล้วก็มีโอ้
อาจจะเสียได้เสียในที่นี้ก็เหมือนแบบขาจะงอขาจะบิดจะแบบ
ยตัวนี้
ไม่ตรง ไม่เรียบตรงถึงพื้นอะไรเงี้ย สำหรับอาหารหมา size oversize อะไรพวกนี้ครับเราก็จะให้เป็นอาหารสูตรแบบ maxi หรือว่า
โอ้ตัวนี้ ทรงสวยทรงสวย
giant maxi อะไรอย่างเงี้ยทั่วไปแต่ถ้า
ซื้อ
ดูจาก body เขา
ตัวเบลเลอร์เลย
เขามันยังไม่สมส่วน
มันมีใหญ่กว่านี้อีกนะ
เราก็เสริมพวกอกไก่ไข่ พวก
ใหญ่มาก
อกไก่แล้วก็พวก
ใหญ่มากเลย
แครอทบรอกโคลีอะไรพวกนี้ก็ได้
ไป
ช่วยในเรื่อง
ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับอุ้ยกระต่าย โดนกระจก กล้องโดนกระจก มีชุดน้องหมาน้องแมว ฮะ ไม่ใช่ อุ้ยนี่ตัวนี้ มีชุดนักศึกษาด้วย <laughs> นี่ในแบบ ชูก้า ชูก้าชูก้า ทับทิมครีม ตาทับทิม ครีมแดงครีมตาแดง
1,200
1,200นี่ร้านที่อยู่ตรงนู้นที่นิวขาวอยู่ตรงนี้ ใช่
นี่อันนี้ข้างหน้า
ใช่ไหม จำนะ
สองใช่ไหมที่เอาไปถ่าย
ใช่เพิ่งลงมาเมื่อเช้า
โอ้ยแล้วคิดนะแบบถ้าเป็นก่อนหน้า
จิงโจ้
2 ปี 3 ปีนะตัวละ4-5
กระรอกบินชูก้า normal นี่เริ่มต้นสี normal ประมาณเท่าไหร่ครับ
normal ตัวผู้400ตัวเมีย600จ้ะ
ครับผม ตัวบนครีมอะครับ
ครีมิโน่เหรอคะครีมิโน่ตัวผู้950ตัวเมีย1,200
ครับผม ก็ ไหนตาบุ pink eye 8,500ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือครีมตาชมพูใช่ไหม
อันนี้
ไม่ครับ albino albino pink eye เลยครับ
albino เลย
ตาชมพูเลยค่ะ
ชมพู 8,500ตัวนี้ สีตาออกชมพูจางๆสวยอยู่ หางขาประมาณนี้เนาะมีของประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
จิงโจ้บิน แล้วก็ชูก้านะครับ ร้านปอม นี่เป็นปอมหน้าหมีเกาหลีนะครับผมน่ารักมากเลยของตัว นี่ตุ๊กตาแล้วเนี่ย
เย็บหูมา
โอ้โหเจ็บเจ็บ นอนนอนนอน นางสาร
เย็บหูหน้าหู แสดงว่าหูมัน
เขาจัดทรงหู
อ่อนนะ
อ่อนนะเขาจะอยู่อย่างนี้แหละบูลลี่ใส่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
คำว่าห่างกระดิกจะหลุดอยู่แล้ว
เอามาบ้านเนี่ย
สวยอยู่ตัวนั้น ตัวเท่าไหร่พี่ตัวนั้น
35,000
35,000เนาะ เป็น French หรือ English ครับ
เป็น American Bully Exotic ครับ
American Bully
ใช่ครับ
วิดีโอคอลเลยคุณตา
35,000
ก็มาจำไว้ก่อน มัดจำไว้ทั้งฝั่งมัดจำไว้ 2,000 ถ้าพ่อไม่เอาก็ 2,000 มัดจำ 2,000 ก็ไม่ได้ขายใครด้วย ถ้าพ่อไม่เอาโอเค อยู่คอนโดไหม
ได้นะคะ
ดี
ที่คอนโดได้
ขออนุญาตได้ไหมครับ
คอนโดเลี้ยงได้ปะ
พี่ขออนุญาตได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับมาถ่าย
ถ้ากระต่ายเขาให้ เลี้ยง
ถ่ายได้เลยพี่
แนะนำหน่อยพี่แนะนำราคาหน่อย
อ๋อนี่ American Bully ครับผม นี่เริ่มต้นที่ 35,000พี่ ตัวนี้ 35,000
35,000นะครับอุ้ย สน
สีช็อก
โอ้
ใช่ครับอันนี้เพศผู้อันนี้เพศเมีย
คู่กับ
อันนี้ 35,000พร้อมใบ
อันนี้อายุกี่เดือนแล้วเนี่ย
อันนี้3 เดือนแล้วครับ
3 เดือนกำลังซนเลย
ใช่ครับ3 เดือน
สนมากเลยโอ้ยแต่งหูแล้วด้วย
เรียบร้อยครับชุดนี้แต่งหูแล้ว ตัวนี้หมาจะน้อยหน่อยหมดเลยอาทิตย์ที่แล้ว
ของหมดเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้ตัวนี้น่ารักไอ้นี่
หัวไม่เลิกเลย ผมเองเลยนั่นตัวเมียนั่นตัวผู้ครับ อันนี้ 25,000พร้อมใบเหมือนกัน
25,000พร้อมใบเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใบ TBK
อันไหนตัวเมียตัวผู้อันนี้ตัวเมีย
ตัวนี้ตัวเมียครับผม
หน้าหวานเลย
ใช่ครับ
สวยเลยนี่ ตัวนี้พี่อุ้มมาดูหน่อยผมว่าน่ารัก
ได้ได้ มาดูมาดูหน่อยพี่เขาดูหน้าตาหน่อย นี่ครับดูหัว
จำมั่มเลย
จำมั่มเลยยังไม่ได้ตัดหูตัวนี้ ถ้าลูกค้าอยาก
อ๋อถ้าหู
ตัดก็ตัดได้
หูเดิมๆเขาจะพับลงนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับอันนี้คือปกติอันนี้ตัวเมีย
ครับตรงสวย อ้วนทุกตัวแล้วที่นี่
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นแบบกล้ามเนื้อเขาป่ะ
ใช่ครับโดยที่ พันธุกรรมเขาเลย ที่พันธุกรรมเขา
อันนี้อะไรนะ
ตัวเมียครับเป็นสีแบบเป็น American Bully ครับ
บูลลี่
ใช่ American Bully ครับ
ผมชอบจำสับสนบูลลี่
เป็นบูลด็อกเป็นบูลด็อกอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างครับผม นี่เป็นสี merle ครับ
merle
ตัวผู้
merle คือจะลายๆ
ใช่ครับเป็น merle อันนี้เป็น black merle tan ครับ tan black merle ไต ถ้าเป็นจะเรียก tan แต่ถ้าเป็นบูลลี่จะเรียกว่า tri-color ก็คือจะมีถุงเท้ามีคิ้วมีแก้มอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับผม
อันนี้คือมีถุงเท้า
มีครบหมดครับผมเป็น black merle tan black merle ไตอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้นั่นตัวผู้หัวโตนั่นตัวผู้
โอ้ยตัวนี้
อันนั้นเป็นบูลด็อกครับเหลือตัวเดียวในนี้ละเป็น Isabella tan แล้วเป็นสีพิเศษนี่โตแล้วครับ
โตมากเลย
6 เดือน
6 เดือน
เดือนแล้ว
French ใช่ไหมนี่
ใช่อันนี้เป็นบูลด็อก
French เขาจะตัวใหญ่เลย
ก็จะเนี่ยโตเต็มที่แล้วครับเดี๋ยวที่เหลือมันจะออกหัวออกข้าง
ออกข้าง
ผม ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงที่เขายืดก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับผม
นี่ยืดครับ
เป็นบูแบบข้างบนเนี่ย
ใช่ใช่เป็นบูลลี่
American Bull
อันนี้สี ออฟเลยครับ เป็น lilac ไต
โอ้สวยมากเลย
เขาจะมีถุงเท้าอย่างที่บอกมี
ถุงเท้าคืออันนี้ใช่ไหม
นู่นครับตัวนี้ เนี่ยครับเป็นสีครีมๆนะครับ
อ๋อครีมๆหน่อยๆคือถุงเท้า
ใช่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 
แก้ม
พี่น้องกัน
แก้มก็คือออกน้ำตาลนิดนึง
ใช่ใช่แล้วก็มีคิ้วนะครับ
คิ้วไอ้ตรงหว่างอ๋อ
ใช่ใช่ คิ้ว
อ๋อเขาสังเกตอันนี้คือจุดสังเกต
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นสีที่สูงเลยเพราะเขาเป็น lilac ด้วยอย่างนี้ก็ lilac
นี้ก็ราคาสูงเลยครบเซ็ต
ใช่เลยครับผม
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
35,000
35,000
ใบ อันนี้เป็นสี choc ตัวนี้ body สวยมาก ครับด้วยหัวด้วยอะไรด้วย body สี choc กล้ามเนื้อดีครับตัวนี้
ตรงสวยมาก
ใช่ครับ
ตัวนี้
ออกจาก short body หน่อย
เขาโตเต็มที่สูงเยอะไหม
โอ้ไม่เกิน13 นิ้วครับของผมเป็นไมโครหมดเลย
ไม่พ้นกรงนี้เนาะ
ไม่พ้นแค่ประมาณนี้ครับที่ความสูงก็แค่นี้แหละครับไม่ถึง
เน้นออกข้าง
ใช่ใช่ออกกำลังกล้ามจะได้มากกว่า
โอ้โหมันดุ
ครับนี่พี่น้องกันหมด
หูตกนี่เหมือนกันปะ
ใช่ใช่อันนี้เป็น choc เหมือนกันเป็นพี่น้องกันหมดเลย ครับไอ้พวกนี้3ตัวนี้3ตัวผู้หมดเลย
อ๋อ
อันนี้ตัวเมีย
ข้อเดียวกัน
ใช่ใช่ข้อเดียวกัน ครับ
สวยมาก
แล้วก็เป็นอะไรแหละ นั่นแหละครับ
เดินไม่ไหวนะ
จะฉี่
อ๋อเขาจะฉี่
จะฉี่ไม่ฉี่ก็อื้อแหละครับ
อ๋อท่านี้
ท่านี้น่าชัวร์
โอเค
แน่นอนดูตรงนั่นอื้อจริงด้วย
เอกเนาะอ๋อ มีตัวไหน
ก็เหลือแค่นี้แหละครับหมดแล้วพวกนี้จองหมดแล้ว
อ๋อจองหมดแล้วเดี๋ยวจะมีของเข้าอีกไหมพี่
ก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าไอ้สองตัวนี้ที่จองแล้วครับสองตัวนี้ที่จอง
อ๋อนี่มีเจ้าของแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็มีลายเสือนี่หลับอยู่
นอน
นี่ยังไม่จองอันนี้ตัวเมีย
แผ่สบาย
เสือใช่ใช่ใช่ นี่จอง
จองไปแล้วไอ้ตัวนี้ปล่อยเท่าไหร่พี่
อันนี้ผมขายไป35,000
35,000ราคาก็ประมาณนี้เนาะ
ครับครับข้างล่างก็จองแล้ว
พันนี้ไม่ดุนะพี่นะ
ไม่ดุครับผม
ไอ้ที่ดุที่เป็นข่าว
อ๋อนั่น black dog
Black dog มีไหมพี่มีไหม
ไม่มีครับไม่มีมีอยู่ที่บ้านอยู่สองตัว
อ๋อ
ครับก็เราไม่ถนัดสายพันธุ์นั้น
ใช่ครับ อย่างนี้น่ารักกว่านะ
ใช่ใช่นี่ไม่มีพิษมีภัยครับ
เล่น
โจรได้
เน้นซนอย่างเดียว
ใช่เน้นซนเน้นเล่น
โอเคครับผม
ได้เลยครับพี่
โอเคพี่ขอบคุณมากครับผมร้าน ฝากร้านพี่ฝากร้าน
อ๋อฝากด้วยอยู่ 79/1 นะครับผม
ร้าน
โซนซอยดีครับผมเป็น Exotic Bully Thailand
ครับผม
ฝากด้วยฝากด้วย
ขอบคุณมากครับผม
ครับผม ได้เลยครับพี่ขอบคุณยังไม่
ตอนนี้
หมดว่าไอ้นี่ขายออกไปหมดเลยที่
ครับผม
ทีนี้เหลือน้อยเลย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีมาเพิ่ม
ได้
โอเค เดี๋ยวข้างหน้าผ่านมาเดี๋ยวแวะมาดู
ได้พี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ ร้านนี้นะครับผม Exotic Body Thailand มีตัวนี้เหรอ ย่นหน้าย่นมากเลย อันนี้พันธุ์อะไร
English Bulldog
English Bulldog น่ายนมากเลย อย่างนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
35,000
35,000เนาะ กำลังสนเลย <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ ไป เดินต่อนะครับอุ้ยโอ้โหแมวตัวนี้น่ารัก ร้านแมวคุณเก๋นะฮะร้านนี้ อ๋อนี่ อะไรนี่คือ
อ๋อนี่อะไร
<laughs> นี่คืออะไร โอ้
ถ้ามันเยี่ยมเดียวก็คือจบแล้ว
ครับ
และสารแหน่ไปถามได้
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ โอ้น้องชายเห็นคลิปแชร์มาให้ดูใหญ่
อ๋อครับผมครับ วันนี้มีราคาไหนบ้างครับพี่
วันนี้เหรอครับ วันนี้ แมวผมส่วนใหญ่จะอยู่เลทใกล้ๆนะประมาณหลัก ปลายพันแล้วก็สักหมื่นกลางๆ20,000 กว่าแพงสุด
ประมาณนี้เนาะ
ตอนนี้มี Ragdoll ครับ
ครับผม
75,000ครับ
อันไหน Ragdoll พี่ตัวนั้น
Ragdoll ตัวนั้นเลยตัวนั้นมาจากจีน
ได้มาแล้ว ได้แบบว่าทำไมเจ้าของร้านไม่อยู่อ่ะ
Ragdoll เท่าไหร่นะพี่ Ragdoll
ได้มาแล้วค่ะ
75,000 บาท
75,000
ไม่ได้ยัง
ไอตัวนี้อะไรพี่
Scottish Fold ครับ
อ๋อ Scottish Fold ตัวนี้น่ารัก
เรียก Highland Fold ครับขนมันหนาไม่ยาวนะครับ
ไปนี่เลย
ประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้20,000จ้ะ
20,000นะ ตัวผู้ตัวเมียครับ
เอกสาร
ตัวนี้ตัวผู้
ตัวผู้ ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีอยู่ตัวสฟิงค์เท่าไหร่พี่
สฟิงค์ตอนนี้ขายอยู่ 29,000 บาท
9,000 บาทพี่ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ดีครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขออนุญาตครับผม
เอาเลยพี่มามาเข้ามาเลยสบายสบายพี่
โอ้วันนี้มีปอมไหมพี่
วันนี้มีปอมมีลาบราดอร์ครับพี่มีคอกี้มีบูลลี่ครับมีเชียวว่า
มีหลายตัวเลย
ใช่ครับ
เรามาเริ่มปอม
ได้เลยพี่เอาเลยครับเอาเลยครับ
ตัวนี้น่ารักเลย
ปอมน้องปอม
นั่นเลยสีดำสีดำเรียกสีอะไร
พิเศษที่เขาเรียก black white ครับจะเป็นดำคอขาว
ขาวขาว black white
ใช่ครับผมเรียก black white แล้วก็จะเป็นขาวครีมครับผม
น่ารักเลย
ใช่ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ถ้าตัวดำอยู่ 16,500ครับ
6,500
ทุกตัวเลยเท่ากันเลยครับ
เท่ากันเลย งั้นนี่สีขาว
โปไฟไหม้อ้าวใช่ครับพี่แต่เป็นขาวครีมครับ
ขาวครีม
ใช่ครับ
มีคอมเมนต์เยอะเลยเป็นห่วงหมา
อ๋อใช่พี่โอ้โห
เพราะว่าตอนนี้ไม่
ทะลุทะลวงเลย แบบลูกค้าโทรแบบมาเลยผมนึกว่าแบบว่าไฟไหม้อ่ะ
อ๋อครับผม
เดินได้เลยพี่เดินได้เลย
กำลังแต่งตัวอะไร
ใช่ครับสีผมให้ครับเชิญครับพี่เดินได้เลยครับ
อันนี้อะไรนะพี่
เป็น French พี่ตัวนี้เป็น French สี fawn ครับพี่อีกตัวนึงจะเป็นสีได้แหละ
อันนี้ fawn
ไอชีวาว่าใช่ไหมตรงกลาง
จ้า
ตัวอะไร
อันนี้เซลล์เลย2,500ครับผมลดได้สองชั้นมีประกันสุขภาพให้มีตะกร้าแถมให้
ขนสองชั้น
ขนสองชั้นมันจะไม่ขนสั้นพี่ไม่ขนยาวเพราะว่าระหว่างขนสั้นกับขนยาวเขาเรียกว่าสองชั้น ข้อดีของสองชั้นคือจะไม่ร่วง
อันนี้อะไร
จะไม่เป็นเรื่องขนแล้วก็มันน่ารักเพราะขนมันไม่ได้ยาว
ข้าวหัวกงครับข้าวหัวกงครับ
คอขึ้นมาครับ
โอ้
เขาไปดูได้พี่ดูได้ดูได้ลดได้ครับ
อันนี้เริ่มต้นเท่าไหร่พี่เนี่ย
แล้ว French นั้นอยู่ตัวละ16,500พี่
16,500
ครับผม
lilac กับตัวนี้ lilac
เท่ากันพี่พิเศษได้เลย
อันนี้พันธุ์อะไรหน้าไม่คุ้นเลย
ตัวนี้จะเป็น French fluffy ครับพี่คือ French ขนยาว
French ขนยาว
ใช่ครับตัวนั้นอยู่ที่45,000ครับ
45,000 French อะไรพี่
French fluffy ครับ French ขนยาว
French fluffy
ใช่ครับเขาเรียก fluffy แต่เป็นขนยาวพี่
เป็น French bull เหมือนกัน
ใช่ครับ French bulldog เหมือนกันนะแต่เป็นขนยาว
ไม่คุ้นเลย ที่เล่นเหมือนกันเลยไหมครับ
ที่เล่นเหมือนกันพี่ที่ใจเหมือน French ทั่วไปเลยครับแต่ว่าขนมันยาว
ขนยาวเฉย หุ้ยอันนี้ พันธุ์อะไรเนี่ยพี่
คอกี้ครับ
คอกี้
ใช่ครับ เวลคอกี้
เวลคอกี้
จอย
อันนี้ถึงหมื่นไหมพี่เวลคอกี้
คอกี้อยู่ตัวละ22,000ครับ
22,000
ครับผม
ราคาดีราคาดี22,000เขาน้องเขานิ่งๆเนาะไม่ค่อยสน
ใช่ตอนนั้นขายแล้วพี่
ฮะ
ตอนนั้นขาย
อ๋อนี่มีเจ้าของแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยก็ฝากไว้
ใช่ครับของมารับวันอังคารครับ
ข้างบนนี้ก็ปอมนะ
ใช่ครับข้างบนจะเป็นปอมปอม
ไอ้นี่ teacup หรือเปล่าพี่
ใช่ครับข้างบนจะเป็นไตเล็กครับพี่
teacup ร้านนี้
ราคาเดียวกันครับพี่16,500
16,500ครับผม
เราไม่โกงราคา
ครับผม สีดำนี่พันธุ์อะไรครับ
สีดำเป็น Labrador Retriever พี่ลาบราดอร์ดำ
อ๋อลาบราดอร์ดำ น่ อย่างนี้เริ่มต้น
ลาบราดอร์พิเศษเลยพี่ตัวละ9,500ครับ
9,500ครับ ลาบราดอร์ดำ ตัวนี้ต่ออยู่ตัวนี้
อันนั้นจะเป็นพ่อพันธุ์ครับพี่เปิดรับผสมอยู่ครับ พ่อพันธุ์ปอมของที่บ้านครับจอยวันนี้ก่อนเร็วจอยวันนี้ก่อนปอมจอยวันนี้ก่อนสวัสดีครับโอเคสวัสดีครับสวยเร็ว ปอมจอยสวัสดีครับสวยๆสองมือสองมือสองมือโอเคสวัสดีครับ
ชื่อจอย
พี่จอยสวัสดีก่อนเร็วปอมจอย
สวัสดีครับ
เร็วสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับพี่จอย
สองมือสวย
อันนี้หมาเคยมี
ของผมเอง
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดี ก็ขอพี่เหมือนกัน
เหลือตัวนั้นครับพี่ตอนนี้เหลือตัวนึงขายแล้วเหลือตัวนั้นครับ
เหลือตัวนี้เดียวเลย
ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับเป็นเพศผู้ครับ
ตัวนี้ออกแล้ว
ตัวนั้นก็ไปแล้วครับเหลือผู้ตัวเดียวครับ
โอ้มาดูตัว
ข้างบนก็จะเป็นหมาเศรษฐีพี่
หมาเศรษฐี
แต่เป็นบูลลี่เกรดเลี้ยงเล่นครับน่ารักน่ารักสำหรับคนแบบหาสีพิเศษ ฟอร์มแบบกำลังดีน่ารักน่ารักก็ฟอร์มนี้เลย
อเมริกันบูลลี่
ใช่ครับ
เลี้ยงเล่นเนาะ เท่าไหร่ครับพี่เล็กๆนี้
อันนั้นอยู่ตัวละ11,500
11,500
ครับผม
อเมริกันบูลลี่ อันนี้โอ้ตัวเล็กเลย อันนี้พันธุ์อะไรครับ
ชิวาครับใช่ครับ ชิวา7,500เท่านั้น
อันนี้ที่ว่าทรงหัวแอปเปิลอะไรอย่างนี้
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เท่าไหร่นะ7,500
7,500พี่จัดให้เลยครับ
อย่างนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
เลยราคาเพจพี่
อายุเท่าไหร่
อายุเกือบ2 เดือนพี่ประมาณ50 กว่าวัน
ประมาณ50 วัน7,500ว่า ใช่
ใช่
ชื่อจ่อยชื่อจ่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ นิ่ง เอา อันนี้ข้างล่าง
ปอมครับพี่
ปอมหมดแล้วเนาะตรงนี้
ใช่ครับปอมทั้งหมดเลยพี่
โอเคพี่ขอบคุณมากนะครับ
เป็นไงบ้างพี่สบายดีนะ
สบายดีครับ
คนนึกว่าจะผิดไงนึกว่าไฟไหม้กันหมด
ใช่ใช่ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็คือถามเลยว่าน้องปลอดภัย
ใช่จริงๆในนั้นมันมีไม่กี่ตัวเองที่น้องหมาน้องแมวเสียหายส่วนมากมันเป็นนกเป็นไก่เป็นงูไง
ใช่ครับผม โอเคขอบคุณมากครับพี่ร้าน
ยินดีครับ
นัตตี้เบบี้ด็อก
นัตตี้เบบี้ด็อกครับเหมือนเดิมครับ 08045335 เปิดทุกวันครับยินดีให้บริการทางเพจถ้าบอกมาเลยมาจากลูกค้าทางเพจพิเศษราคาให้
ครับผม
ครับ
โซนสัตว์เลี้ยงก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นพวก ร้านขายของในจตุจักรแล้ว เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ